ถ้าเป็นในลักษณะที่หมิงถางเป็นลานจอดรถนะเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ที่ เจ้าของอยู่บ้าน เมื่อนั้นไม่มีหมิงถาง
คือมีรถจอด
ถูกต้อง
อ้าว
อันนี้คือเหตุผล ข้อหนึ่ง ที่อาจารย์มักจะพูดเสมอว่าฮวงจุ้ยประเทศไทย
อืม
เสีย 99.99% ฮวงจุ้ยจะเป็นฮวงจุ้ยได้ฮวงจุ้ยจะเกิดขึ้นได้ฮวงจุ้ยจะต้องประกอบไปด้วยฟ้า ดิน และมนุษย์ครบ3สิ่งนี้ถึงจะเกิด action
อืมฮึ
ถ้าไม่ครบ3สิ่งไม่เกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านมีความโล่งว่างแต่ไม่มีผู้อาศัยไม่เกิดฮวงจุ้ย
งั้นผมไม่เอารถจอดหน้าบ้าน
ครับ
ไม่เอารถจอดในลานผมจอดไว้ข้างนอก
ครับ ครับ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
อืม และหมายถึงว่ามีพลังมาแล้ว
มี
การที่ผมจะได้พลังจากตรงนี้ผมต้องดูอะไรต่อต้องทำยังไงฮะ
ก็ต้องดูว่า ขนาดของหมิงถางของเราเนี่ยมีมากมีน้อย ซึ่งมันจะหมายถึงถ้าเรายังไม่รวมอย่างอื่นเราแค่หมิงถาง
อืม
มันก็หมายถึงกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยเล็กหรือใหญ่
อยากมีกระเป๋าสตางค์ใหญ่ต้องไปมี
ก็ต้องหมิงถางใหญ่ๆหมิงถางที่แย่ที่สุดขนาดของหมิงถางที่แย่ที่สุด
อืมอืม
นะฮะจะต้องเท่ากับ บ้านความสูงของบ้าน นะและความกว้างของบ้านเนี่ย นอนลงไป ด้านหน้า
พอดี อืม